สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอดไก่บล็อกเกาะลอยฟ้า Chicken Block ในตอนที่ สี่ กันต่อนะคะ ก็วันนี้เราก็จะฟักไข่ไก่ตัวไหนกันต่อบ้างค่ะอย่างนั้นเราไปลองกันต่อเลยจ้า ก็วันนี้นะคะ เราก็สร้างถ้ำชั่วคราวกันไว้เนาะ เพราะว่าเราจะมาฟาร์มของนะคะ เปิดเครื่องคอมทิ้งไว้ประมาณสักสี่ชั่วโมงนะ
ใช่แล้วนี่ไงตอนที่เราจะเปิดเกมครั้งละสี่ชั่วโมงนะฝั่งนู้นนะที่เราได้ยินมาจากคราวที่แล้วเราก็สร้างเป็นพื้นไว้แล้ว
รอไก่เกิดใช่ปะรอไก่สปาวตามธรรมชาตินะคะ
ใช่แล้ว ไหนลองไปดูดีมีตัวอะไรบ้างนะ
เฮ้ยใจเย็นๆดิอย่าเพิ่งไป เรามาทางนี้ก่อน เรามาค้าขายกับพ่อค้าเล่ก่อน เออมีอะไรขายบ้างเนี่ย เออเราต้องการต้นไม้สลามนะคะ ไม่รู้ว่าเขามีขายหรือเปล่าเนาะ คนนี้มีนะคะอ๋อแพงจัง เฮ้ยไข่ตั้งยี่สิบเหรียญเลยเหรอ
โอ้น่าเลือดจุง
ได้มาแค่ต้นเดียวเองอะเฮ้ยเขามีแผนการชั่วร้ายพี่เคน
ฮะทำไงเหรอ
เฮ้ยเราจะโดไก่มัน
<laughs> ที่สเปาเหรียญนี่นะ
เราได้ไก่โทเค็นมาอีกตัวนึงละ
อู้หวาวเราจะรวยแล้ว
เราก็จะมาใส่ไว้ในคอกนี้นะรวมกับน้องๆตัวเก่าๆนะนี่ไงแต่ว่าเรายังไม่ได้ฟักเจ้าไก่สีม่วงเนี่ยเยอะๆเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรเอาแค่โทเค็นก่อนเนาะเอาโทเค็นกับโทเค็นเนี่ยมารักกันนะก็จะออกมาเป็นไก่โทเค็นอีกตัวนึงเนาะ
โอ้ว้าวที่ผลิตเงินอัตโนมัติ
เอ้ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ซื้ออะไรหรอกไม่ค่อยมีของขายเนี่ยเราก็ไปฟักก่อนเนาะ
เริ่มเยอะนะอ้อมพี่เคนว่านะข้อก็เล็กไปไหมเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เยอะเลยเขาอยากได้แบบว่าเป็นฝูงอะ
<laughs> ตายแน่
แบบว่าเต็มคอกไปเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็ฟักไก่เจ้ามัสคอตสีแดงเนี่ยทิ้งไว้ก่อนเนาะพาพี่เคนมาทางนี้แล้วตามเขามาเร็ว
ไปเลยไปเลยไปดูดิจะได้ตัวอะไรบ้างนะ
นี่ไงแล้วแล้วเจ้าไก่เขียวมันก็เกิดแล้ว
โอ้ว้าวสุดยอด
อันนี้มัน spawn ตามธรรมชาติเนาะเราได้ไก่มัสคอตสีเขียวมาอีกตัวนึงแล้วล่ะแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่ามันจะแบบว่า random drop ของอะไรมาให้เราเนาะ
แล้วก็หูพ่อค้าหายไปไหนเนี่ย
อ๋อมันคงตายไปแล้วล่ะ
น่าดิ
โอ้ไก่ spawn ตามธรรมชาติเยอะเลยอ่ะมีไก่ดินด้วยเหรอ
อู้หูไก่สายเต็มเลยอ้อม
เฮ้ยเราต้องจับไก่ดินไปเลี้ยงพี่เคน
เอาเลยเอาเลย
แต่ว่าไก่ที่เหลือเราจะฆ่าทิ้งเนาะเราจะได้ขนไก่มาเยอะๆไงโอเคนี่ไงเจ้าไก่ดินได้มาแล้ว
โอ้ยโชคดีจุงได้ไก่ดีแล้ว
เฮ้ยกว่าจะได้มันก็หลายชั่วโมงเหมือนกันเนาะ
น่าดิ <laughs> ออกไปข้างนอกกลับมาได้พอดีเลย
เฮ้ยพี่เคนทำไรอ่ะ
นี่ไงหาเสื้อให้อ้อมไง
<laughs> ไม่พอพี่เคนมันต้องเป็นฝูง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กลับมาใหม่
เราจะปลูกต้นสลามนะคะไว้ตรงนี้ก่อนเนาะไม่แน่ใจว่าต้นสลามเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้นะ
น่าดีนะตาแปลกๆเลยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
มันจะ drop อะไรให้เราก็ไม่รู้เนาะ
ต้นไม้อะไรเด้งดึงได้อ่ะ
มันน่าจะเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะเฮ้ยนานกันเนี่ยกว่ามันจะโตอ่ะไปก่อนดีปะ
น่าดิทางงั้นนะไปเปิด lucky block ก่อนดีป่ะ
มันมี lucky block เกิดอีกก่อนนึงอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะไปเปิดที่เดิมนะนั่นไง lucky block ของเราเกิดใหม่แล้วค่ะ
ไปเลยไปเลยพี่เคนเอาตรงนี้นะเผื่อมันบึ้มนะอ้อม
อ่าน่าไม่เป็นไรนะฝากดูแลหมู่บ้านด้วย
เดี๋ยวใครแอบส่องนะ
<laughs> ฝากดูแลเจ้าไก่ของพวกเขาไว้นะโอเคเดี๋ยวลองเปิดนี้ขอให้ได้ของดีเออยังไม่เจอของดีแล้วเนี่ยเฮ้ยมันมีบล็อกทองด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดรั้วติดรั้ว
โอ้ยชมน้ำหน้าดีนะพี่เคนอยู่เนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายจะจมน้ำตายแล้วอ่ะลงอกเอ้ยเป็นคุกน้ำอ่ะเฮ้ยเราไม่อยากได้อ่ะเขาอยากได้พวกเพชรกับพวกทองอ่ะเทไว้ก่อนเฮ้ยมันยังมีกล่องเหลืออีกบ้ะเนี่ยเอาล่ะน้ำดับละ
โอ้ดวงคราวที่แล้วอ้อมหายไปไหนหมดเนี่ยเกลือเกลือ
เดี๋ยวพี่เขาต้องทุบกระจกให้หมดก่อนอันน่าเราใช้แต้มบุญหมดละเออแล้วก็มันยังมีกล่องที่เหลืออีกนะคะนี่ไงอยู่ข้างบนนี่เองมีเหลือสักประมาณสองกล่องเนาะเอ้ยขอให้ได้แบบของดีเฮ้ยไม่ใช่ดิสามกล่องนี่นะโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไก่ไว้ก่อนนะเอาละต้องทุบดูเดี๋ยวไว้ของเกลืออีกละ
อ่ะเกลือก็อ๋อจะหมดแล้วนะ
มาเลยอยู่แค่กล่องเดียวเองเฮ้ยพี่เคนไก่ทอง
โอ้สุดยอดได้ไก่ทองเลยเหรอ
ใช่มัน drop ไก่แร่ทองมาให้เราอ่ะ
โอ้ว้าว
เฮ้ยโชคดีอ่ะ
โอ้ยสุดยอด
เฮ้ยได้ emerald อ่ะเฮ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเฮ้ยไก่ทองไปผสมพันธุ์กับไก่อะไรได้เนี่ยเฮ้ยมันจะข้ามไป <laughs> มันจะข้ามสปีชีส์กันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องมาลองเนาะ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูต้นสลามของเรากันดีกว่าเนาะตอนนี้ต้นสลามของเราเนี่ยมันก็โตแล้วนะ
หาโตแล้วอุ้ยต้นมันเริ่มเลย
มันจะ drop slime ให้เราเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นมันจะเด้งดึงเลยอ้ามาหลอกอ่ะ
<laughs> หน้าตาไม่เหมือนสลามเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเราจะลองตัดมันดูนะไม่รู้ว่าจะตัดได้หรือเปล่าเนาะ
ไหนดูดิดูดิ
เฮ้ยลืมทำขวานน่ะไม่เป็นไรใช้ดาบก่อนเนาะ <laughs> เฮ้ยลองตัดดูนะพี่เคนมาได้เลยปะเอ้า
โอ้ไม่เห็นได้เลยอ่ะ
มันตัดไม่ได้หรอ ม
มันัเอาไว้ทำอะไรเนี่ยต้นสลามอ่ะ
นไม่ได้พุ่มไม้หรอ ก็มันเป็นบล็อกไม้ไง
เนาะ
พี่เคนมันไม่ drop อ่ะไอ้ทางงานต้องตัดตอมันออกอ่ะอ๋อมันได้เป็นบล็อกไม้สลามนี่ไงออกสีเขียวๆเฮ้ยมันเอาไปสร้างบ้านได้
หาถ้ากันเดี๋ยวคราวหน้าเราเปลี่ยนบ้านเราจากหินเนี่ยเป็นบ้านไม้สลามมาได้สวย
มันก็ดีเนาะอย่างน้อยก็ไปสร้างบ้านได้นะแล้วก็เออใบไม้ออกมาเนี่ยไปทำอะไรได้อ่ะ
ๆหน้าดีเหลือเต็มเลยอ่ะไม่หายด้วยอ่ะ
งั้นก็ทุบทิ้งเลยดีปะ
โอ้ไม่
เอ้ยมัน drop เป็นมัน drop เป็นต้น
ฮะ
slime sapling เฮ้ยผลอะไรสีแดงๆอ่ะเฮ้ยแอปเปิล slimy หรอ
ฮะมีแอปเปิลด้วยเหรอ
อ๋อมันน่าจะเป็นแอปเปิลธรรมดาแหละพี่เคนแต่ว่ามันทำเป็นรูปแบบของ skin ของ slime ไง
อุ้ยเจ๋งจุงคราวนี้เราก็มีของกินเพิ่มอีกแล้วดิ
หายหิวเลยนะ
<laughs> ปลูกกันดีกว่าอ้อมจะมืดแล้ว
เราจะปลูกทิ้งไว้เลยเนาะ จะได้มีไม้ไว้ใช้กันนะโอเคเราก็จะปลูกต้นสลามนะคะไว้สำหรับเอาไม้ไปสร้างบ้านกันนะเฮ้ยจะได้มีสีแปลกๆไงไม่ต้องมีแต่สีน้ำตาลไงอ่ะพี่เคนข้ามแล้ว
ไปเร็วเข้าเร็วเข้าปิดบ้านกันดีกว่า
เอาปก่อนดีกว่าพี่เคนมาหลังค่อยมาตัดไม้
อ้า creeper มาแล้วอ้อม
ขวานก็ไม่มี
<laughs> เร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวเขาจัดการเองพี่เคนกลับบ้านไปเลยเฮ้ยจ้ะ
โอ้ยน่าจะ creeper ปากไก่กุ๊ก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 
เขาว่ามันเหมือนปากเป็ดมากกว่า <laughs> ปากมันใหญ่ๆอ่ะ
<laughs> น่าดีพี่เคนก็ว่างั้นแหละ จะพูดปากเป็ดหลายทีแล้วเนี่ย
<laughs> นึกว่ามันเป็นเป็ดเนี่ยมันคือไก่ <laughs> เอาละพี่เคนมันค่ำแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะได้เวลาอู้แปล
มานอนกันก่อนแล้ว
ยาฮูเตียงจ๋า
ไอ้ยักษ์หู้อะไรมานอนแป๊บเดียวเอง
<laughs> ฮะตื่นแล้วเหรอ
เฮ้ยตื่นแล้วใครเขานอนกันนานแล้ว
โอ้ไม่
อันนี้เราพี่เคนเราจะไปฟักไข่สายพันธุ์ใหม่ๆกันต่อเนาะวันนี้จะเอาสปีชีส์ไหนกันดีล่ะก่อนอื่นต้องลองเอาไม้ slimy มา craft ก่อนนะคะอ๋อได้เป็น slimy plank ค่ะแต่น่าจะไปสร้างบ้านได้นั่นแหละอ๋อแต่ว่าไม่แน่ใจมันไป craft เป็นอย่างอื่นเลยหรือเปล่านะลอง craft ดูดิอ๋อ craft ประตูก็ไม่ได้เนี่ย
อาจีแล้วไปทำอะไรอ่ะ
<laughs> มันน่าจะเอาบล็อกไว้สำหรับตกแต่งได้อย่างเดียวอ่ะ
เอาไว้สวยๆเนาะ
ใช่ไว้สร้างบงสร้างบ้านอะไรประมาณนี้นะ
ซะงั้นเลย
ไม่เป็นไรพี่เคนเรามาฟักไข่กันดีกว่า
ไหนตัวอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย มีไก่ธรรมดาเกิดด้วยแหละ
ฮะ <laughs> มีไก่ธรรมดาด้วยเหรอ
เราก็จะมีไข่ไก่ไว้ใช้แล้วนี่อ่ะเราปาก่อนนะ ยังเกลืออยู่ไม่เป็นไรมันเกิดแค่ตัวเดียวเอง อีกหน่อยมันคงจะมีหลายตัวนั่นแหละ นี่ไงมันเป็นไก่ธรรมดาจริงๆด้วยอ่ะ เออมันก็เกิดง่ายดีเหมือนกันนะเนี่ย
นะโชคดีจุง
แล้วมันก็ได้มาอยู่แบบว่าคอกเดียวกับที่เป็นไก่พวกไก่ขนแกะด้วยอ่ะ
น่าดิแปลกนะ
<laughs> อันนั้นลูกมันแน่เลยอ่ะ โอเคค่ะ เราจะจับไก่ตัวไหนไปทดลองกันดีล่ะ อ๋อ ตอนนี้ก็ปล่อยไก่มัสคอตกันดีกว่าเนาะ ปึ๊บ ให้มันอยู่ด้วยกันเนาะพวกมัสคอตนะคะ เราจะเอาไก่ red sand นะคะ โอเค เราจะจับกันไก่ red sand กันก่อนดีกว่าเนาะ
ผสมเลยผสมเลย
เราจะผสมมันกันดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะ มาปล่อยที่คอกนี้ เอาล่ะ มาลองดูกันเนาะ เริ่มผสมพันธุ์สปีชีส์กันเลย จะเป็นไก่ดินนะคะ กับไก่ red sand เนาะผสมพันธุ์กันนะคะ ออกมาจะได้เป็นไข่อะไร มันก็คือไข่ไก่อาคาเซีย
โอ้ว้าวสุดยอด
เป็นไข่ไก่ไม้อาคาเซียนะคะ โอเค ได้หมดประโยชน์ละ เก็บเข้าที่หมดชั่วโมงโชว์ตัวละ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นไก่ดินนะคะ เราจะวางไว้ตรงนี้ โอเค อยู่ด้วยกันนะ แล้วก็นี่เลยไก่ไม้โอ๊คค่ะ เราจะต้องเก็บกลับมาด้วย เอออย่าเพิ่งออกนะ ใจเย็นๆ โอเคค่ะ ได้ไก่ไม้โอ๊กมาละ เราจะผสมกับตัวอะไรดีล่ะ
ตัวอะไรดีมันเยอะแยะไปหมดเริ่มไม่ถูกเลยเนี่ย
เฮ้ย เขารู้ว่าตัวไหน
ตัวไหน
ไก่แตงโมไง
อ่าอุ้ยก็อร่อยอะสิ
เฮ้ย ออกมาจะมันจะเป็นไข่ไก่เลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนละเซียนไหมไม่ตำปากอะเนี่ย
<laughs> ไก่แตงโมกับไก่ไม้โอ๊กนะคะ ผสมพันธุ์ออกมาค่ะ กลายเป็นไข่ไก่เลยนะ อ๋อ มันเป็นไข่ไก่ไม้ jungle
อ่า <laughs> เป็นไม้ jungle เลย
ต้องเอาไปฟักก่อนเนาะ ตอนนี้ก็แบบว่าฟักเป็นไข่เยอะแล้วล่ะ โอเคค่ะ เราจะปล่อยเจ้าไก่แร่ทองเนี่ยไว้ตรงนี้สักพักนึงเนาะ เอาล่ะ เราจะมาฟักไข่ไก่กันก่อนนะ เอาโตแล้ว โตแล้วก็เก็บดี โอเคค่ะ เราฟักไข่ไก่ jungle กันก่อนเนาะ
ว้าวดูสิเจ้ามันเป็นตัวอะไรกันนะเฮ้ยมาแล้วไวจุง
เกิดแล้ว <laughs> มัน random ไงเกิดเร็วเกิดช้าเนี่ยฮานาดีบางตัวต้องลุ้นนานมากเลยนะ
ไม่ทันลุ้นเลยอะ
ออกมาเกลือต่างหาก
<laughs> น่าดี
นี่ไก่ไม้ jungle ของเรา เราจะเก็บกลับไว้ก่อนนะ
เก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ต่อไปก็ฟักเจ้าไก่อาคาเซียกันต่อเนาะ รอแป๊บรอแป๊บ มันกำลังจะเกิดมาแล้ว
ไหนดูซิลุ้นลุ้นลุ้นจะได้ไหมนะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอ้อม
นี่แค่มันคือไก่แมงมุม
อ้อมมา <laughs> น้องไก่กันเป็นแมงมุมมาแล้วนะเกลียดจุงลูกขามันดิ
เอ้ย มันคือไก่ชั่ว
อ้าเจ้าไก่ชั่วมาที่นี่นะ
<laughs> เราจะเก็บไว้ก่อนเนาะ นี่ไงไก่แมงมุมจริงๆด้วยอ่ะ
โอ้โหไก่สไปเดอร์แมน
ใช่ใช่ไก่สไปเดอร์ โอเค เราจะเก็บไว้ก่อนเนาะ มันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ มันผสมกับใครมันก็ไม่ได้อ่ะ
เสียใจจุง ฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แล้วแล้วมันถึงการฟักไข่ครั้งที่สองของเรา
ลองดูดิกุ๊ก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 ต้องเรียกก่อนต้องเรียกก่อน
เฮ้ย แปลว่าเขาต้องไปนั่งกกไข่วะเนี่ย
เฮ้ยมาแล้วเย้ชโย
นี่ไงเราได้มาแล้วไก่ไม้อาคาเซีย
โอ้ยโชคดีจุงนึกว่าจะได้แมงมุมอีกตัวเนี่ย
เดี๋ยวทำให้มันโตเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่เลยไก่ jungle กับไก่ไม้อาคาเซีย ถ้าเขารักกันเนี่ยมันจะเป็นไข่ไก่เลยนะ ลองดูกัน เฮ้ย ไข่ไก่น้ำเหรอ
โอ้เป็นไก่น้ำด้วย
แล้วก็มีเกาะโอซินเกิดขึ้นด้วยล่ะ โอเค ฟักเลยละกัน เอาล่ะ พวกนายกลับไปอยู่ที่ของนายก่อนนะ
อุ้ยแปลกจุงเนาะแบบนี้เรามีทั้งไก่ไฟแล้วก็มีไก่น้ำด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ ไก่ลาวาก็มีไก่แมกมาก็มีมีหมดแล้วล่ะ
อุ้ยสุดยอด
โอเค เรามันฟักแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำละ
ลุ้นข้ามวันแล้วเนี่ยไม่พักสักทีอ่ะ
อาน่าฟักแล้วเออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย ไก่ผี
อ้อมผีหลอกอ่ะ
ไก่ผีแคสเปอร์
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไก่เป็นวิญญาณมาแล้ว
เอ้ย เอ้ามันเป็นไก่บูดเหรอเอ้ยไก่ตายแล้วอ่ะ
จับแล้วจับแล้วอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มาดิระวังระวังนะ
อุ้ยน่ากลัวจุงผีหลอกอ่ะ
มันอยู่แถวนี้นี่แหละเฮ้ยพี่เกณระวังระวังข้างหลัง
ได้ป่ะได้ป่ะ
เฮ้ยจับก่อนเฮ้ยจับได้แล้วว่าไก่ผีจริงๆด้วยอ่ะอ๋อรวมพลไก่เลวเนี่ยดูดิ
<laughs> มีตัวอะไรบ้างกันเนี่ยเยอะแยะเลย
รวมพลไก่ชั่ว <laughs> ดูดิโอ้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ่ะมีไก่ลาวาเดียวที่เราเก็บไว้ได้อ่ะ
ไม่รู้ครบทุกแบบหรือยังเนี่ย
ยังยังยังมียังมีไก่ชั่วเพิ่มอีกนะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะเกลือเปล่าเราลองฟักกันต่อเนาะ
เอาใหม่เอาใหม่ผสมใหม่ผสมใหม่
โอเค ต้องผสมใหม่ก่อนใช่ปะ
ดีนะยังเก็บไว้เนี่ย
เอ้า กลายเป็นตัวเด็กเฉยเลย
อาจี ทำไมงั้นน่ะ
ไม่เป็นไรมันติดกำแพงโอเคโตละแล้วก็รักกันเลย เดี๋ยวเราจะขอไข่กันอีกรอบนะ
<laughs> ฟักเลยฟักเลย
คราวนี้แหละพี่เคนเราต้องได้แบบว่าไข่ที่ดีๆมา
อ๋อเราต้องไปนั่งกกไข่ถึงจะได้ของดีๆอ่ะ
โอ้ยไม่เกี่ยวว่า
ดูดิเอามาเป็นไก่ตายเลยอ่ะอู
<laughs> อันน่าเดี๋ยวเก็บเมล็ดก่อนเมล็ดจะหมดละเก็บให้หมดเลยพี่เคนเดี๋ยวเราปลูกใหม่ได้
โอเคโอเคดีนะแบบเนี้ยหวีดเอามาทำเป็นซีได้ด้วยอ่ะ
ใช่ประหยัดไปเยอะเลยอ่ะ
น้องไม่งั้นปกติหวีดเต็มกล่องกันหมดเลยเนี่ย
ไม่งั้นก็มีไม่ทันใช้นะโอเคค่ะเราสามารถเอา wheat เนี่ยมาคราฟเป็นเมล็ด seed ต่อยได้อีกต่อเนาะ
ไม่พักสักทีอ่ะ
รอเวลา
มาแล้วนี่ไงไก่น้ำ ฮ่า
เอ้ยไก่น้ำดูสีมันดิ
อุ้ยสวยจุง
สีน้ำจริงๆเลยนะเนี่ยเอ้า
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวอ้อมไก่แห้งแล้ว
เอ้ย ต้องให้ไปโดนน้ำมันถึงจะหาย
อ๋อเป็นน้ำแล้วมันก็จะเป็นไก่น้ำใช่ไหม
สงสัยว่าต้องเลี้ยงในน้ำอ่ะ
อ๋ออุ้ยน่ารักจุง
ใช่ไก่น้ำก็ต้องเลี้ยงในน้ำส่วนไก่ลาวาเนี่ยก็ต้องเลี้ยงในลาวาเนาะไม่เป็นไรแต่ว่าเราสามารถเก็บมันได้
ผสมกับใครดีอ่ะ
โอเคค่ะเราจะใช้ไก่ดินอีกรอบนึงมาลองดูก่อน
ตัวไหนตัวไหน
นี่ไง skeleton ยังไม่ได้ลองเลยเราจะใช้เป็นไก่ดินนะคะกับไก่ skeleton เนาะให้มันรักกันนะคะเอาละออกมาจะเป็นอะไรกันนะ
อุ้ยจุจีกันแล้วจุจีกันแล้ว
อุ๊ยออกมาแล้วอู้กอกเห็ดเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ได้เป็นไข่ไก่มิสเลียมมานะคะ
ฮ่าว้าว
โอเคหมดชั่วโมงโชว์ตัวละกลับไปที่คอกของนายเหมือนเดิม
ดินเห็ด ตอนนี้เรามีสารพัดดินแล้วเนี่ย
ใช่ตอนนี้เรามีเยอะแล้วแหละแต่ว่ามันอย่างละตัวเองอะต้องมาฟักเพิ่มนะเฮ้ยเขาว่าพี่เคนเราต้องเพิ่มที่ฟักไข่นะ
น่าดีอันเดียวไม่ทันใจเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยได้มาอีกอันนึงแล้วไก่เคล
ฮะเรามีเคลแล้วเหรอ
ใช่เรามีไข่ไก่ดินเหนียวแล้ว
ว้าวงี้วันหลังต้องลองไปลอยน้ำมาเนี่ยเผื่อได้เทเลคอปเตอร์
แต่ต้องไปฟักทีเดียวเนาะคือเราแบบว่าไม่อยากฟักทีนึงหลายอันไงบางทีมันเกิดมาเป็นไก่เลวไงไก่เสียมันก็แบบว่าไปทำร้ายไก่ตัวอื่นของเราเนาะ
ออกมานี่เหมือนอ้อมเลย
<laughs> เอาไหมอ่ะเขาบูดเหรอ
เร็วเหมือนอ้อมไง
<laughs> บ้า อะไรเนี่ย
กุ๊ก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 ออกมาเร็วออกมาเร็วเจ้าไก่ตัวน้อยมายังมายัง
เฮ้ยไม่ยอมฟักอ่ะ
ลุ้นลุ้นใหญ่ชโยไก่เคล
นี่ไงไก่ดินเหนียวของเขา
สุดยอดเลย
เฮ้ยทำให้มันโตเลยเปล่าหรือว่าไปอยู่คอกอนุบาลดีประหยัดเมล็ดซีดไปก่อนเนาะ
ไปอยู่ข้อก่อนก็ดีนะตอนนี้จะหมดแล้วอ่ะโตไม่ทันแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันโตไม่ทันใช้แล้วดูดิ
อุ้ยน่ารักจุงอยู่กับพี่หมูกันเนาะให้พี่หมูดูแลนะ
โอเคฟักอีกอันนึงจะเป็นไข่ไก่ไมซิเลียมนะคะโอเคฟักไว้ก่อนเนาะเอาละรอเวลา
กุ๊ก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 ไหนดูดิจะออกมาเป็นยังไงอะ
อ้าวเออ
อะไรอะอ้าวตัวอะไรอะ
เอ้ยเป็นไก่อะไรอะไก่พิษเหรอ
ไก่บูดอีกแล้ว
มันเป็นไก่พิษพี่เคนเนื้อให้ติดพิษ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโหดด้วย
อุ้ย ตอนนี้ไรอ่ะเอ้ยเจ้าไก่ชั่วเจ้าไก่สารเลวไอ้
เอาไปใส่กล่องเลยอ้ำ
แกจะฟักออกมาทำไมเนี่ยดูดิ
น่าดิ
<laughs>
สะสมจะครบทุกแบบแล้วเนี่ย
จะครบละรวมพลไก่สารเลวเนี่ยไอ้ไก่ชั่วเอาไปอยู่ในกล่องซะ
<laughs> เหมือนคนฟักเลย
เหมือนคนฟักเลยใช่เปล่าอ่ะเดี๋ยวเอ้ยพี่เคนนั่นแหละได้ไข่ไม่ดีมาเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
อ่ามาอีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ลุ้นกันข้ามวันข้ามคืนเลยเนี่ยลุ้นจะออกก้นแล้วเนี่ยดูเบ่งแล้ว
อ่า ฟักไปหลายใบแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งตดนะ
อืบอืออือออกมาออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าไก่ตัวน้อยเมซิเลียมออกมาเดี๋ยวนี้นะอืบ
เอ้ยเอ้าไก่ซอมบี้
ทำไมเป็นซอมบี้อ่ะ
เอ้ยกลายเป็นไก่ซอมบี้เฉยเลยอ่ะ
โอ้ไม่
ฮะเดี๋ยวเอ้ยมันต้องให้เนื้อเน่าแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้ไปเก็บเลยได้อีกตัวละ
ไม่เป็นไรพี่เคนถ้ามีสองตัวก็ดีดิอยากได้เนื้อเน่าอ่ะ <laughs> โอเคเก็บไว้ก่อนนะเผื่ออาจจะมีประโยชน์เนี่ย
ไม่น่ามีประโยชน์นะอ้ำแกงนี้มาให้อาหารไม่ได้ดิ
อ้าวเหรอจริงดิมันให้อาหารไม่ได้พี่เคน
นอนแปลบตอนเช้าจะดวงดีขึ้นก็ได้นะวันนี้ถ้าทางดวงไม่ดีนะเนี่ย
น่าพี่เคนหวยมันยังมีงวดต่อไปเลยนะเราต้องมีความหวังดิ โอเคเรามาฟักกันอีกรอบนึงเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยขาวนี้แหละขาวนี้แหละขาวนี้ต้องออกแน่ๆมันต้องไปซีเรียมแล้วอ้อมเย
คราวนี้ต้องได้แล้วแหละมันหลายใบแล้ว ใช่
้
ได้มาแล้วเราได้ไก่เมสซี่มาแล้วโอเคเราทำให้น้องเขาโตดีกว่าเนาะเอ้า
ถ้ายังไม่ได้อีกก็ปิดเกมนอนดีกว่านะวันนี้ดวงไม่ดีแล้ว
จะไปไหนล่ะมาทางนี้ก่อนดิเจ้าไก่น้อย
โอ้ยน่ารักจุง
<laughs>
ตัวเป็นดินเลยอ่ะ
ใช่ตัวเป็นดินเลยนะเอาละตายมาแล้วโตเต็มที่แล้วเก็บไว้ก่อนไปผสมพันธุ์กับตัวไหนดีเนี่ย
ฮะไมซีเรียมยังผสมพันธุ์ได้อีกเหรอ
น่าจะได้นะ
อู้สุดยอดคุ้มไหมเนี่ย
เอากับตัวไหนดีเนี่ยเออ
อะใครเนี่ยลองโคไหม
จะเอาเจ้าตัวไก่โคนะคะกับไก่ไมซิเลียมเนี่ยผสมพันธุ์กันเนาะออกมาจะเป็นไข่ไก่อะไรนะ
ไหนลองดูดี มันจะเป็นตัวอะไร
เอากลายเป็นไข่ไก่ glowstone เฉยเลยอ่ะ
ฮะเป็น glowstone เลยเหรอ
ใช่เรามีดวงไฟใช้แล้ว
โอ้ว้าวเราไม่ต้องใช้ทอสแล้ว
เรามีบล็อกไฟใช้แล้ว
สุดยอด
<laughs> เก็บไว้ก่อนเนาะ
อุ้ยตัวมันจะเรืองแสงไหมเนี่ย
มันต้องเรืองแสงดีเก็บไปก่อนเออเก็บไว้ตรงไหนดีล่ะ
เยอะแยะไปหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่เคนว่าต้องทำคอกเพิ่มแล้วเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวเก็บของเข้ากล่องกันเนาะของเต็มตัวอีกแล้วแหละเดี๋ยวพี่เคนต้องมาแยกของอันเนี้ยของเต็มกล่องไปหมดเลยอะ
ต่อไปผสมกับใครดีอ่ะ
ต่อไปนะคะอยากได้แบบน้ำกับลาวาผสมมาจะได้เป็นอะไรเนาะ
อ่ะผสมได้จริงเหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องรีบเก็บนะเดี๋ยวมันตายอันนี้ก็จะเป็นไก่ลาวากับไก่น้ำนะคะ
โอ้โหนี่มันคู่หูตัวแห้งชัดเลย
เอ้ยเคมีมันตรงกัน
โอ้ว้าวมาแล้ว
ไทยมาแล้วพี่เคนนี่ไงไข่ไก่ Crying Obsidian
โอ้สุดยอด
โอ้เป็นไก่ตัวสีม่วง
นี่เราก็ไปนรกได้แล้วสิ
มันน่าจะมีไก่ทานอสด้วยเนาะ <laughs> ก็ให้มีลายทานอสให้เขาเห็นอะ
ฮะมีด้วยเหรอ จริงนี่เดี๋ยวมันก็ดีดนิ้วอ้อมตายหมดทั้งแมปเลยนะ
<laughs> หายเลยใช่ปะ
หายไปหมดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปตามไอรอนแมนมา
อ่า <laughs> ไหนดูซิมันจะออกมาเป็นโปสโตนไหมนะ
นี่ไงเอาเป็นกอสโตแล้ว
เย้ชโยไปแล้ว
เอ้ยทำให้มันโตก่อนจะไปไหนล่ะอยู่นี่นี่ล่ะเอาล่ะกินเมล็ดซิดเข้าไปนะจะได้โตไวๆนี่ไงโตละ
โอ้โหดูดิสว่างเลยอะ
<laughs> ตัวมันสว่างเลยเนาะ
แสงแสบตาเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
อีกตัวอีกตัว
นี่ไง Crying Obsidian
ไหนดูดิคราวนี้จะได้ไหมนะ
นี่มันต้องมาเป็นสีม่วงดี
หวังว่าจะไม่เกลือนะอ้อมวันนี้เกลือเยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยไก่ชั่วหมดแล้วมั้งนี่ไงออกมาแล้ว
เฮ้ยมันได้ซ้ำได้นะเขาบอก
ได้พ่อพันธุ์มาแล้วเก็บไว้ก่อน
เย้ชโย
<laughs> เดี๋ยวทำให้มันโตไว้ก่อนนะโอ้โห
โอ้โหดูตามันดิ
ตาขาวเลย
น่ากลัวจุงที่จะมาเจอตอนกลางคืนนี่ตกใจเลยเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งร้องไห้นะโอ้ตอนนี้ก็ได้อีกสองตัวละเอาไว้ไว้คอกไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลยต้องมาแยกคอกหรือเนี่ยพี่เคน
หน้าดิเต็มไปหมดแล้ว
เออเอาไก่นี่ไง
เดี๋ยวกลับเข้าไปกันกลับเข้าไปกันฮึบฮึบ
อ่ะปล่อยแถวนี้กันดีกว่ามีน้องๆบอกว่าให้ลองเอาไก่แม็กมากับแตงโมผสมกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะลองผสมกันดูนะว่ามันนะคะจะสามารถขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะเอ้ามันไม่ใช่เนื้อคู่กันมันเลยไม่รักกัน
อาจี ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้ยวันหลังมาลองใหม่เนาะ
มันต้องเคมีตรงกันด้วยถ้าเคมีไม่ตรงกันมันก็ไม่รักแล้วก็ไม่ออกลูกไง
อันนี้บอกว่าชิหล่อไม่พอ
<laughs> ใช่สวยไม่พอหล่อไม่พอนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่จริงๆแล้วมันต้องแบบว่าเป็นโค้ดที่เขาเขียนมาเนาะโอเคให้มันอยู่คอกนี้ด้วยกันก่อนนะ
โหดูสิข้องนี้สีสันฟุ้งฟริ้งน่าดูเลยคนละสีเลย
เฮ้ยเขาชอบไก่แร่มันแพงดีอะมันดูแพงอะ
เฮ้ยอ้อมขาดสีชมพูตัวหนึ่งจะเป็นขบวนการห้าสีเนี่ย
<laughs> ไม่เอาดิพี่เคนยังยังขาดไก่ทาราคอตต้าอยู่นะ
เป็นขบวนการไก่กระตาก
อ้าวเขานึกว่าไข่ไก่ข้าวมันไก่เนี่ย
<laughs>
<laughs> ก็โอเคค่ะเราก็เอาชีวิตรอดไก่บล็อกเกาะลอยฟ้าในตอนที่สี่ไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าใครชอบฟักไข่ไก่แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเลยเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนอีกแล้วล่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย